เอาเต้นได้ด้วย เอ้า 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 เต้นได้ด้วย มันออกมาได้ยังไง มันมาทางไหนเนี่ย โอ้โหอย่างแน่นเลย โอ้ถ้ามันดูดเลือดนี่แน่นมากเลยนะ นี่ไง ในที่สุดก็เจอตัวแล้ว มันออกมาได้ไงเนี่ย เข้าห้องน้ำเมื่อกี้ที่มันออกมา นี่มันปลิงนะครับเนี่ย โอ้โห ดึบดึบมันออกมาจากห้องน้ำครับ ไม่รู้มันออกมาไงครับ หรือมัน หรือมันออกมาจากเล็กนี้ ใช่ไหม แล้วมันออกมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ยังยาว นี่มันปลิงนะเนี่ย โอ้ มันจะไปไหนเนี่ย เหนื่อย น่ากลัวมากเลยครับ เออมันหายไปตั้งวันหนึ่งแล้วมันออกมา ไม่รู้มันออกมา มันมาทางไหนเนี่ย โอ้ ระวังนะครับ ใครเข้าห้องน้ำนะครับ นี่เมื่อวานนี่ น้ำไม่ไหล พอน้ำไม่ไหลวันหนึ่งวัน น้ำมันก็ขุ่นมาก ขุ่นมากผมก็ไม่ได้ใช้น้ำมาห้องน้ำมาประมาณวันสองวัน วัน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 กว่าๆครับ ก็มาเจอปลิงในโถส้วม ก็เจอไอ้ตัว แล้วก็มันก็หายไป มันก็หายเข้าไปยังไม่ได้เอาออกจากชักโครก แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันออกมาได้ยังไง นี่ไง ไม่รู้มันออกมาทางไหน แต่มันมันเหมือนมันกดชักโครกเข้าไปแล้ว แต่มันก็ออกมา ไม่รู้มันออกมา มันก็ออกมา อยู่ตรงนี้เนี่ย มาอยู่ตรงนี้เอง มันดึบดึบอยู่ตรงนี้ ไม่รู้มันออกมาได้ยังไง มันออกมาได้ยังไง มันมาทางไหนเนี่ย ชักโครก มัน มันแตกไหม หรือมันไม่ได้แตก คือมันเข้าไปในนี้แล้ว แล้ว ผ่านไปหนึ่งวัน สองวัน มัน มันก็ออกมาแต่อยู่ตรงนี้ เออ สุดยอดเลย หรือมัน มันแอบอยู่ในนี้หรือเปล่า ก็ไม่มี หรือมันหลายตัว หรือมันออกมาได้ไง โอ้ ระวังด้วยนะครับ ใช้เข้าห้องน้ำนะครับ ก่อนเข้าห้องน้ำก็ดูหน่อยแล้วกัน เออ เมื่อวานนี้เอาออกไม่ได้ มันมุดเข้าไปก่อน แล้ววันนี้มันก็ออกมาให้ ให้เห็นแล้ว สุดยอดเลย โอ้โห อย่างยาว นี่ไง โอ้โห ไปแล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมากินอะไร แต่มันก็มันไม่ควรจะมาอยู่ในห้องน้ำครับโอ้โห หนึบมากเลย เขี่ยไม่ออกนะครับ เหนียวมาก ไหนล่ะ มา มาออกมาอุ้ย เฮ้ยออกมา เอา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 เต้นได้ด้วยเอาเอาเอาเต้นได้ด้วย รู้มาไส้เดือนมันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ปลิงไหมเนี่ย เออ ไหนอะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอา เข้ามานี่ หลาย มันดึบดึบอย่างเงี้ย โหยังยาวเลย ไหว นี่ไง อุ้ย อุ้ย เอาเอา โอ้โหอย่างแน่นเลย โอ้ถ้ามันดูดเลือดนี่แน่นมากเลยนะ สุดยอด ดึงไม่ออก โอ้โห มันจะออกไหมเนี่ย อือหือ อย่างแน่นเลย อุ้ย หาทิชชู่เข้าไป อันนู้นน่ะน้ำ เออมันเป็นบ่อนะ มึงก็ไป สู่ชีวิตของมึงนะหมดเวรหมดกรรมต่อกันนะ กูไม่รู้ว่ามึงจะไปยังไงนะแต่มึงก็ รู้แล้วกันนะนู่นน่ะทางนู้นน่ะน้ำ โอเคไหม ไป เรื่องของมึงละไป โอเค